สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พอดีโอไปเจอหนังสือแบบฝึกหัดเก่าๆของโอนะคะ ก็เลยเเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์เลยขอทำคลิปนะคะ Några andra telefonfraser ก็คือประโยคที่ใช้ในการพูดคุยโทรศัพท์นะคะ มาดูซิว่ามีประโยคอะไรบ้าง ประโยคแรกนะคะ ett ögonblick ett ögonblick ประมาณว่าสักครู่นะคะ Vänta lite Vänta lite ก็คือรอแป๊บนึงนะ Kan du หรือว่า ni นะคะ vänta Kan du vänta คุณช่วยรอหน่อยได้ไหม Går det bra att vänta คุณสะดวกที่จะรอไหมคะ Var god och vänta Var god vänta กรุณารอสักครู่ Var god dröj Var god dröj ก็คือให้รอเหมือนกันค่ะนะ แล้วก็ประโยคต่อไป Kan du återkomma หรือว่า Kan ni återkomma คือคุณโทรกลับมาภายหลังได้ไหม แบบนี้นะคะ Går det bra att återkomma Går det bra att återkomma คุณสะดวกที่จะโทรกลับมาภายหลังไหมคะ แบบนี้ Kan du ringa lite senare Kan du ringa lite senare คุณช่วยโทรกลับมาภายหลังได้ไหมคะอ่าก็จะเป็นประโยคแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวข้อย่อยที่สามนะคะ Vem kan jag hälsa ifrån Vem kan jag hälsa ifrån จะให้บอกว่าใครโทรมาคะ Kan jag lämna ett meddelande Kan jag lämna ett meddelande ฉันขอเอ่อฝากข้อความไว้ได้ไหม Är det något jag kan framföra Är det något jag kan framföra เอ่อจะให้ฉันเอ่อประมาณว่าอะไรเดีย Är det något jag kan framföra คือมีอะไรให้ฝากฉันไปบอกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็คือฝากข้อความไว้กับฉันได้นะ ประมาณนี้ นี่ก็คือประโยคนะคะของเอ่อการรับโทรศัพท์อ่าเราอาจจะได้ยินได้ฟังได้คุยหรือว่าเราอาจจะต้องใช้นะคะ ยังไงลองศึกษานะคะ ดูอีกทีแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ